มันสวยหมดแตก
เดี๋ยวขอประกอบเขาเดียวนี่ออกอัดไว้เลย
หลังจากเมื่อวานนี้ ขารถอยู่หมดมื้อ
นี่ก็ล่าง
เขารถ
เป็นรูปเป็นร่าง
มื้อมื้อนี้ มื้อนี้กำลังสิหา แนวสิไปซื้ออะไหล่ ตามจริงก็บ่ได้ว่าสิมาม้างคักปานนี้เดะ บักขี้เมามันหลวมว่าสิเอาบักขี้เมาออกไปเฮ็ดใหม่ เอาออกบ่ได้ซะแล้วบาดนี้
ได้ลือไม่เวิร์ดนะ
ม้างแล้วบาดนี้
เป็นสร้างในตู้เลย
อันนี้ก็ไปเฮ็ดใหม่ อิหยังก็ไปพอกใหม่
ออกไหม
พอกใหม่ เกลียว เกลียวในดีอยู่
เดี๋ยวไม่ ไม่ดี
ตัวนี้ก็ไปเฮ็ดใหม่ เกลียวนอก พอกใหม่เฮ็ดเกลียวนอกใหม่ ลูกปืนก็สิได้ไปซื้อใส่ใหม่บัดนี้
เนี่ย กับสี่ สี่
อะไร
ยังนี่น้ำมันกินอยู่เด้หามัน
ฟอร์ด หกหกหนึ่งศูนย์
มีเรื่องอะไรในร่าง
แยกออกแล้ว สาเหตุคือบักขี้เมาหลวมซื่อซื่อเดะนี่ เอาบักขี้เมาออกบ่ได้ เลยได้ม้าง
มาเลยต้องจัดระบบใหม่เลย เอาให้ดีเลยถ้าได้มา ตัวเด็กนี่
เทิงขี้ดินเทิงจาระบีแล้วอยู่ในหั้น
เบื่ออะไร ที่ส่วนนี้ที่นั่นแหละ
บานเอาซีโอไป
จั่งหนาตื่มกันเดะ
หนาตื่นไปเลยนักไปอีก
หมาคือ
มีหอมไป
มันต้องเจอช่างไทบ้านแหม อันใดบ่จำเป็นถอดออกให้หมด
ไล่เบาที่สุด
แต่คานขาวขาวอยู่นี่ถอดออกเลย
เรียบร้อย
ถอดออกแล้ว บ่ดีอยู่หั้นมันหนัก
ไล่เบาไล่เบา หมดเลย
ออกรถปีแรก ซื้ออะไหล่หมดไปครึ่งหนึ่งแล้ว ของตัวรถหมดครึ่งหมดครึ่งราคาของตัวรถล่ะ จักน็อตจักหยังแหน่
เดี๋ยวเดี๋ยวเทียบซีไม่เด็ก
เฮ็ดสีชมพู <laughs>
เรา
เฮ็ดคือบักท็อป เฮ็ดหลายสี
สีเขียวสีแดงสียาวสีแดงแสง ลูกกระตอมไป
ไปไถเบิ่งแล้ว บ่คือ คนขับว่าบ่เข้าท่าว่าซั้น มาถอดออกเฮ็ดใหม่ เอาจั่งท่าเบิ่งประกอบสิเป็นจั่งใด หลังจากซื้ออะไหล่มาแล้ว ขอบคุณครับ